เจ้าเจ้าก็บ่ฮู้จะกินหยังเนาะ ข้าวจี่หม้ออีสมศรีอะ ข้าวเย็นเหลือแตะวาปะ ก็เลยเอามาจี่ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ไข่ ใส่พริกไทย ใส่รสดี สูตรไผสูตรมันอย่างสมศรีว่านั่นเนอะ ไผชอบกินแบบไหนก็ใส่ได้เลยเจ้า สำหรับสมศรีก็ชอบใส่รสดีตัวเจ้า ก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ไข่แค่แกน ถ้าเขาเป็นข้าวเจ้าอ่ะจะดี ข้าวเจ้ามันจะไม่แข็งเนาะ แต่อันนี้สมศรีมีข้าวเย็นเหลือ สมศรีก็เลยใจข้าวเย็นข้าวเหนียวนี่แหละเจ้า อันนี้เตาปิ้งขนมปังนะเนี่ย สมศรีก็จะเอามาใส่ในนี้เจ้า มันง่ายสำหรับสมศรีเนาะ <laughs> มันมีเตาไฟ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า คิดหยังออกกันนี่แหละเจ้า
มากินข้าว ข้าวจี่ค่ะ ข้าวจี่ กินไฟเบอร์ มันก็ยังหิวอยู่ <laughs> นี่แหละสมศรี ฮอด ข้าวจี่ มะ ฝนตกอากาศเย็น น้ำพริก <laughs> พริกหนังไก่ น้ำพริก หมูกระจกนะคะ สั่งได้เจ้า ข้าวเย็นเหลือตัวบาปอะ ฮ้อน ปลาหมึก บางคนมาสมศรีกินง่าย แต่อีกอยู่ได้แล้วเจ้า เจ้าเจ้านะจะไปทำงานนะ ตีห้าเกิน ผมสิทำงานหกโมงเกิน มาแล้วมา หาแม่แล้วมา มาอะไรหมูอะ กินกันอย่างกันลำ ว้าข้าวห่อน สามวันแรกดีแต่ไม่อยากกินข้าว เข้าวันที่สี่แล้วอยากกินข้าวแล้ว บางคนบอกว่าสมศรีไปเปลี่ยนจมูก กลัว ใจมันเด็ดเดียวมันแต่ก่อนเจ้าแต่ก่อนนี้มันก็ยังสักอย่างอ่ะ มันนี่กลัว จะไปเอาออกกันใช่แบบมันใส่อ่ะแต่กลัวมันมองเบิกอ่ะมันเจ็บมันปวด ทำใจกัน อันนี้น้ำพริกหนังไก่กรอบ ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ